เกือบยินดีแล้ว ธามไทคุกเข่ายื่นช่อดอกไม้ให้โฟร์สุดท้ายหักมุม นึกว่าจะได้มีข่าวดีส่งท้ายปีอีกคู่ซะแล้วสำหรับดาราสาวโฟร์ ศกลรัตน์ อ่อนอุไรกับนักร้องหนุ่มธามไทแพลงศิลป์หลังฝ่ายชายอวดช็อตชวนลุ้นคุกเข่ายื่นช่อดอกไม้แต่งานนี้มีหงายเงิดในความหักมุม ทั้งนี้ธามไทได้โพสต์ภาพที่ตนเองนั่งคุกเข่ากำลังยื่นช่อดอกไม้ให้แฟนสาวโฟร์ ศกลรัตน์ที่ยืนทำหน้าดีใจและตกใจพร้อมข้อความขึ้นต้นที่ทำเอาเพื่อนพ้องและแฟนคลับใจสั่นระรัวว่าคงถึงเวลาแล้วสินะที่ต้องพูด ก่อนจะตามมาด้วยความในใจสุดซึ้งยาวเหยียดถึงฝ่ายหญิงว่า ปกติแล้วผมเป็นที่มีโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยชอบพูด เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่เอาจริงๆถือว่าผมเป็นคนไม่ค่อยโรแมนติกเลยก็ว่าได้แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะพูด เรื่องนี้ให้ทุกคนได้ยินหรือได้อ่านก่อนอื่นผมอยากจะขอบคุณที่ผ่านอะไรด้วยกันมาประมาณ190 วันตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งดีและไม่ดีจะเหนื่อยจะท้อแค่ไหนก็มีเฟอร์อยู่เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้กันเสมอ ขอบคุณที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันขอบคุณที่คอยช่วยในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆแต่สิ่งที่อยากขอเป็นเรื่องสุดท้ายของปีนี้ก็คือ อยากขอให้ช่วยถือดอกไม้ให้ก่อนได้ไหมเชือกรองเท้ามันหลุดโอ้ย เรียกว่าหักมุมสุดตัวเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาเพื่อนอพ้องและแฟนคลับที่ตั้งท่าจะร่วมแสดงความยินดีถึงกับแต่เบรกเอียดพร้อมกับแซวในความกวน โอ้ยของฝ่ายชายอาทิอีนี่ 55555 EBAS กวนทินมากน้องอ่านตั้งนานเกือบจะพิมพ์ยินดีด้วยนะแล้ว 555 เมื่อไม่เคยทิ้งคอนสับ สรุปยังไม่แต่งหลงดีใจและอื่นๆในขณะที่สาวโฟเข้ามาคอมเมนต์รับมุกจ่ายค่าดอกไม้มาก่อนต้องบอกว่าช่างเป็นคู่ที่รับส่งความฮากันได้ดีจริงๆ